ว่างมากนักหรอ ไม่ได้ว่างค่ะ แต่ก็พอมีเวลาเหลือที่จะเป็นหูเป็นตาให้กับสถาบัน แล้วคุณพี่อะคะ ว่างหรือเปล่า น่าจะว่างแหละ
เรียกได้ว่าถูกด้อมส้มนะคะ ตามคุกคามไม่หยุดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับหนูกุ้งนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีด้อมส้มตามไปรังควานค่ะ ไปกด report account ของเธอนะคะ จนทำให้ account ของเธอนั้นโดนปิดไปหลาย account แล้วค่ะ แต่เธอก็ยังสู้นะคะ สู้ที่จะปกป้องสถาบันและสู้กับด้อมส้มเหล่านี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ ปรากฏว่ามีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ถามเธอว่าว่างมากนักหรอ เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไร และหนูกุ้งจะตอบกลับไปว่าอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมค่ะ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาอัดคลิปฟาดฟันกับด้อมส้มที่เข้ามาคุกคามอยู่เสมอ คุกคามจนทำให้เธอต้องโดนปิด account ไปหลาย account แล้ว ซึ่งหนูกุ้งเคยออกมากล่าวเอาไว้ว่าส้มจ๋าพี่เข้าใจนะว่าคลิปพี่เนี่ยมันสะเทือนใจน้อง แต่การที่น้องเล่นรายงานพี่ทุกช่องเพื่อหวังจะปิดปากพี่ มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร พี่จะบอกอะไรให้นะส้มจ๋ายิ่งถ้าส้มทำแบบนี้ส้มก็เหมือนท้าทายพี่ ให้พี่เปิด use ใหม่ และพี่ก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆการที่พี่ทำคลิปวิจารณ์นักการเมืองบุคคลสาธารณะ พี่มีสิทธิ์ที่พี่จะทำได้ เพราะว่าพี่วิจารณ์โดยสุจริต การที่น้องเล่นไม่ซื่อโดยการรายงานช่องคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่องสลิ่มหรือช่องของคนเห็นต่าง น้องไม่ชนะหรอก ยิ่งน้องทำแบบนี้น้องยิ่งไปกระตุ้นต่อมความต้องการของเขา ยิ่งทำให้เขาทำคลิปเพิ่มมากขึ้น ยิ่งทำให้คลิปเผ็ดมากขึ้น พี่ขอเตือนพี่ไม่ได้ขู่ แต่พี่อยากจะบอกว่าพี่ก็ไม่ค่อยกลัวใครเหมือนกันล่าสุดหนูกุ้งออกมาอัดคลิปอีกครั้งหลังมีเกรียนโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ว่าว่างมากนักหรอ โดยหนูกุ้งได้ตอบกลับไปว่าไม่ค่อยว่างช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อย เพราะว่าจัดงานศพพ่ออยู่ แต่ในเรื่องที่ว่าลงคลิปถ้าเกิดใครเจอคนที่หมิ่นสถาบัน มันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เป็นประชาชนของพระราชา เราก็อันไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ทำธุระจัดการอยู่ อันไหนที่เป็นหน้าที่ส่วนรวมก็ทำอยู่เช่นกัน ฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าง ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆ อาจจะยุ่งทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของจัดงานศพของพ่อด้วย ฉะนั้นก็ไม่ได้ว่างค่ะ แต่ก็พอมีเวลาเหลือที่จะเป็นหูเป็นตาให้กับสถาบัน
ว่างมากนักหรอ ไม่ค่อยว่างค่ะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยเพราะว่าจัดงานศพพ่ออยู่ แต่ไอ้เรื่องที่ว่าลงคลิปถ้าเกิดใครเจอ คนที่หมิ่นสถาบันเนี่ย มันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เป็นประชาชนของพระราชาเนาะ เราก็ อันไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ทำธุระจัดการอยู่ ส่วนอันไหนที่เป็นหน้าที่ส่วนรวมก็ทำอยู่เช่นกันค่ะ ฉะนั้นก็ไม่ได้ว่างค่ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆ อาจจะยุ่งๆทั้งเรื่องงานด้วย แล้วก็เรื่องจัดงานศพของพ่อด้วย ฉะนั้น ก็ไม่ได้ว่างค่ะ แต่ก็พอมีเวลาเหลือที่จะเป็นหูเป็นตาให้กับสถาบัน แล้วก็จะคอยสอดส่องดูแลกับคนที่หมิ่นสถาบัน ก็ยังทำหน้าที่ปกติค่ะ ไม่ได้ว่างค่ะ แล้วคุณพี่อะคะ ว่างหรือเปล่า น่าจะว่างแหละ เพราะว่าถ้าไม่ว่างก็คงไม่มาคอมเมนต์นะเนาะ
ก็ต้องขอชื่นชมในความแข็งแกร่งของหนูกุ้งด้วยนะคะ และทางทีมข่าว STALKER เองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนูกุ้งในการสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปด้วยนะคะ ส่วนท่านอื่นที่อยากจะให้กำลังใจหนูกุ้งก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ใน TikTok กันได้ค่ะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารในรอบวัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางด้านสังคม โซเชียล รวมไปถึงสถานการณ์ทางด้านการเมืองค่ะ ก็มาติดตามกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมข่าว STALKER กันค่ะ